หนึ่งทับสองมาในชุดการแสดงคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความสุขขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับหนึ่งทับสองค่ะเป็นชุดแรกในช่วงบ่ายนี้นะคะเชิญเลยค่ะ
คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส พวกเราแสนชื่นชมยินดี พระคริสต์ได้มาเป็นทารกในร่างยา ทั้งชีวาอุทิศเพื่อคนทั้งปวง แม้ไม่มีพระองค์ โลกคงเศร้าสิ้นหวัง พระทรงเป็นความหมายแห่งรักในวันคริสต์มาส คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส พวกเราแสนชื่นชมยินดี เมื่อเราอธิษฐานให้พระวิญญาณนำ เพื่อชีวิตทอแสงดังดาราในคืนนั้น นำทุกคนให้เชื่อวางใจ สู่ชีวิตสดใสในพระองค์ในพระองค์ โอ้คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส พวกเราแสนชื่นชมยินดี คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส พวกเราแสนชื่นชมยินดี พระคริสต์ได้มาเป็นทารกในร่างยา ทั้งชีวาอุทิศเพื่อคนทั้งปวง แม้ไม่มีพระองค์ โลกคงเศร้าสิ้นหวัง พระทรงเป็นความหมาย แห่งรักในวันคริสต์มาส คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส พวกเราแสนชื่นชมยินดี เมื่อเราอธิษฐานให้พระวิญญาณนำ เพื่อชีวิตทอแสงดังดาราในคืนนั้น นำทุกคนให้เชื่อวางใจ สู่ชีวิตสดใสในพระองค์โดยพระองค์ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส เป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาส โอ้คริสต์มาส พวกเราแสนชื่นชมยินดี
ชิดไปเลยค่ะลูกโอเค สวยงามแหมความพร้อมเพรียงดีมากเลยมิสไข่มุกแล้วก็มิสมนัสนันนะคะ เป็นผู้ดูแลนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอถ่ายภาพก่อนอย่าเพิ่งยืนนะคะ ท่านผู้ปกครองอย่าเพิ่งยืนด้านอย่าเพิ่งยืนนะคะ ขอภาพของทางโรงเรียนสักนิดนึงก่อนนะคะ
พวกเราแสนชื่นชมยินดี
โอเค ถ่ายภาพค่ะ
เป็นทารกในร่างยาทั้งชีวาอุทิศเพื่อคนทั้งปวงแม้